จากก่อนหน้านี้มีการขุดค้นพบพระพุทธรูปและวัตถุโบราณหลายชิ้นที่เมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว คาดว่าเป็นบริเวณวัดเก่าแก่และเมืองเก่าสมัยอาณาจักรสุวรรณโคมคำ ต่อมา เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าขัตติยบารมีได้เผยแพร่การขุดค้นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่มีสภาพสมบูรณ์งดงามจนมีคนชื่นชมเป็นจำนวนมาก นอกจากพระพุทธรูปแล้วยังมีสิ่งของมากมายที่ขุดจากในน้ำโขงขึ้นมา และอีกสิ่งหนึ่งที่คนสนใจไม่น้อยก็คือ พระอบกับหีบสมบัติที่ถูกขุดพบ โดยในวันนี้ได้เปิดหีบที่ขุดพบริมน้ำโขงบ้านต้นผึ้งแขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว โดยทาง เฟซบุ๊ก ของ ภารกิจเที่ยววัด ได้โพสต์ข้อความว่า เปิดหีบโบราณแล้วเป็นหีบที่ถูกขุดพบ ในซากวัดโบราณบนเกาะดอนแท่นกลางแม่น้ำโขงฝั่งประเทศลาว ตรงข้ามเมืองเชียงแสนโบราณ ภายในประกอบด้วยพระอบเจดีย์พระธาตุแก้วแหวนเงินทองอัญมณีพระบูชา ไม่แน่ใจมีจารึกหลักฐานอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ คงต้องรอการแถลงอย่างเป็นทางการว่าพบสิ่งใดบ้างต่อไป ส่วนพระอบยังไม่มีข้อมูลว่าเปิดแล้วหรือยัง ขอแสดงความยินดีกับประชาชนชาวลาวกับการค้นพบครั้งใหญ่ครั้งนี้ ซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิเช่น อัญมณีในหีบใครดูออกดูเป็นมีอะไรบ้างนอ น่าจะเป็นหินและอัญมณีหากเป็นพระธาตุน่าจะมีพระอบครอบไว้อีก ปกติทำเป็นสามชั้นเครื่องไม้เครื่องโลหะและหินครอบไว้หรือน่าจะเป็นพระอบที่เห็นในภาพคือบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แต่ที่เห็นจากภาพน่าจะมีเหรียญเงินน่าจะมีบันทึกพศในการสร้างถือเป็นหลักฐานชี้ระยะเวลาการสร้างได้ดี เช่นบางพระธาตุมีการจารอักษรลงบนแผ่นโลหะเงินทอง โดยเขียนเป็นจารึกการสร้างเมื่อพระธาตุหมดสภาพ เมื่อพังทลายลงก็จะเห็นหลักฐานเหล่านี้เช่นวัดศรีสุพรรณเชียงใหม่ มีสำเภาด้วยตามตำนานการเดินทางของพระธาตุการเดินทางข้ามลำน้ำกว้างสู่ยอดเขาพระสุเมรุ มีคนแก่ทางเหนือเล่าว่าการสร้างพระธาตุของทางเหนือ บริเวณลากกลางพระธาตุจะมีการสร้างบ่อน้ำแล้วเอาเรือสะเปาหรือสำเภาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลอยอยู่กลางบ่อน้ำก่อนจะสร้างพระธาตุครอบ หรืออีกตำนาน การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากอินเดียข้ามเรือสำเภา นับว่าเป็นหลักฐานความเชื่อที่สำคัญมาก เรือสำเภาคือสัญลักษณ์ของการข้ามวัฏสงสาร ส่วนในคำปันปอนให้พรในล้านนาก็มี เป็นสะเปาคำลำประเสริฐนำไปเถิดเกิดเมืองสวรรค์ ถ้าสร้างบ่อน้ำแล้วเอาพระธาตุใส่ลอยแบบนั้น คงเสี่ยงที่จะเกิดการสูญหายเป็นแน่ครับ เคยได้ยินคุณย่าอีทธมยันตี เล่าไว้เช่นนี้ด้วยเช่นกันครับ ได้มีโอกาสไปร่วมอัญเชิญพระองค์ใหญ่ที่เกาะที่ขุดเจอในวันวิสาขบูชา ได้เห็นหีบโบราณของจริงที่เก็บไว้ที่โบสถ์ แรกที่เห็นยังรู้สึกตื่นเต้นและดีใจกับประชาชนคนลาวทุกคน และล่าสุดทางเพจที่ใช้ชื่อว่าปาหนัน ซึ่งเป็นร้านรับซื้อของเก่าเหรียญเก่า ได้ออกมาโพสต์ว่า จำหีบสมบัติที่ขุดได้แม่น้ำโขงตอนนั้นได้ไหมครับ วันนี้เปิดหีบแล้ว ในมุมคนที่ซื้อของเก่าที่ไม่มีปริญญาไปแขวน แต่ซื้อของเก่าผ่านมือมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยล้านบาทแล้ว บอกเลยว่าที่เจอของดีๆทั้งนั้น หีบนั้นเรียกว่าใจพระธาตุ ประชาชนจะถวายสมบัติใส่เป็นพุทธบูชา มักอยู่ในเจดีย์ ในพระธาตุ ใต้วิหาร ทั้งแก้วแหวนเงินทอง รูปแบบของพระพุทธรูป รูปแบบของแหวน ถูกต้องหมด เก่าแท้ มีค่าแน่นอน ขอบคุณภาพจากสิริธรรมโมภิกขุ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ